อะไรอ่ะ ไม่นะ ไม่เอาไปทอดนะ อย่าบอกนะ <laughs> มะม่วงสุกครับทุกคน เอาไปทอด อันนี้ไม่ใช่ทอดทั้งลูกครับทุกคน <laughs> เอาไปปอกให้แล้วก็เอาไปทอด เอามะม่วงสุกไปทอดครับทุกคน มันจะกรอบหรือว่ายังไงอะครับ มะม่วงสุก <laughs> มะม่วงสุกครับทุกคน ยังไงอะเอาไปพักให้มันเย็นก่อนหรือว่ายังไง อ๋อ ผ่าเปลือกมันออกครับ เอาเฉพาะเนื้อของมันครับทุกคนครับ นี่ มีทั้งสดแล้วก็ทอดครับทุกคน <laughs> จะเลือกอันไหนครับ โอเคนะครับ ผมเอาไป เอาไปตำนะครับ ให้มันละเอียดครับทุกคนครับ แล้วก็ไปเทใส่แป้นพิมพ์ครับทุกคน ยังไงทำเค้กหรือว่าอะไรอะครับ ทำเค้กเหรอ เอาไปเทใส่แป้นพิมพ์ทำไมใส่น้ำตาลด้วยครับ มันยังหวานไม่พออีกเหรอครับ <laughs> อ้าว เราเทใส่แป้นพิมพ์ทำไม โอเคนะครับ แล้วก็มาเทใส่กระทะครับทุกคนครับ มันเป็นมะม่วงอะไรอะมะม่วงยังไง แล้วก็เทนมใส่ครับ มันคือนมหรือว่าอะไรครับทุกคน น่าจะเป็นนมนะ หรือว่าแป้งอะไรสักอย่างครับ แล้วก็ผสม เฮ้ย น่าผมว่าน่าจะทำเป็นเค้กครับ เค้กมะม่วงครับทุกคน <laughs> ทำเป็นเค้กมะม่วงครับ แล้วก็มาเทใส่กระทะครับทุกคนครับ เทใส่กระทะ เฮ้ย มันกินได้เหรอครับนี่โอเค ปิดฝาครับ อะไรอะปิด <laughs> เฮ้ย ทอดใส่อีกที่นึงครับทุกคน เอาแก้วไปใส่แล้วก็เทแป้งอีกรอบหนึ่งครับ อ้าว เอาเอาเหมือนเดิม <laughs> มะม่วงสุกครับ แต่ไอ้ไอ้แก้วเมื่อกี้นี่เอามาใส่เพื่ออะไรอะครับ โอเคนะครับ เฮ้ย โอ้โห ไม่ธรรมดาครับทุกคน มันเป็นเค้กอะครับ มันเหมือนคล้ายๆจะเค้กครับทุกคนครับ จะทำเป็นวงกลมเหมือนในพิซซ่าเลย <laughs> พิซซ่าหรือเปล่าครับ เขาเรียกว่าพิซซ่าหรือว่าเรียกว่าเค้กครับทุกคนครับ อ๋อ น่าจะเค้กนะครับผม แต่ประมาณนี้น่าจะเค้กนะครับ เค้กมะม่วงสุกครับทุกคนครับ โอเค นี่ ใส่เนยด้วยนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ละอันนี้ <laughs> ผมว่าน่าจะเป็นพิซซ่ามากกว่าครับ โอ้ พิซซ่านะครับผม พิซซ่ามะม่วงสุกครับทุกคน เฮ้ย ได้เอาเรื่องอยู่นะครับ อือหือ ดูดิ ถ้าได้คำสองคำแล้วกินน้ำชาเนี่ย โคตรอร่อยเลยครับทุกคนครับ โคตรชอบอ่ะ อือหือ เฮ้ย นึกว่าเล่นครับทุกคน หน้าตาออกมาไม่ใช่น้อยนะครับ ไม่ใช่เรื่องน้อย <laughs>